มาดูความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ทั้ง ห้า ตัวกัน ว่ามันจะคุ้มค่าแก่การสุ่มหรือเปล่า สำหรับใครที่กำลังมาหาไก่ตัน Bone Blossom ก็มาที่ ซี อี โอ ไก่ตันได้เลย อันนี้ดีจริง ลิงก์หน้าโปรไฟล์ มาดูตัวแรกกันเลยครับ แมลงเต่าทอง skill ของน้องนะครับ เมื่อเราเอาน้องใส่เข้าไปในสวนของเรา จะทำให้ต้นไม้ในสวนของเราโตเร็วขึ้น หนึ่ง เท่าถึง สี่ เท่าเลยครับ ตัวต่อมาพิกซี่นะครับ skill ของน้อง น้องจะกระจายผงพิกซี่ เป็นเวลา สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีนะครับ ในระยะ สิบห้าถึงสามสิบ stud และจะทำให้ผลไม้ที่อยู่ใกล้ๆ ในระยะ สิบห้าถึงสามสิบ stud โตเร็วขึ้น สามสิบ วินะครับ และในขณะที่มันกำลังใช้ skill และเราไปอยู่ใกล้ๆตัวมัน ตัวเราก็จะลอยขึ้น ด้วยแหละครับ
Oh my god.
มาดูเจ้าตัวนี้กันครับ ชื่อว่าอิมนะ ระดับ Legendary นะครับ skill ของมันทุกๆ หก นาที มันจะทำการวิ่งเล่นในสวนของเรา และเราก็ต้องจับมันให้ได้พอเราจับมันได้เราก็จะได้ของรางวัลด้วยแหละครับ เป็นแบบสุ่มนะ แล้วก็นะมีโอกาส สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เมื่อเราจับมันได้และมันให้รางวัลเรา มีโอกาสที่มันจะวิ่งอีกรอบหนึ่งและเราก็จะสามารถจับมันได้อีกรอบหนึ่งเพื่อรับของรางวัลเบิ้ลเป็นคูณสอง มาดูตัวนี้กันบ้างครับ Glimmering Sprite skill ของมันทุกๆ
Okay.
สองร้อยยี่สิบ วิ มันจะบินไปหาผลไม้ที่อยู่ใกล้ๆมันนะครับ และทำให้ผลไม้อันนั้นติดกลายพันธุ์ Glimmering ที่จะใช้กับอีเวนต์ในอีเวนต์ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้มีชื่อว่า Cockatick นะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อนี้หรือเปล่า ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ว่าเรามาดู
Okay.
skill ที่ หนึ่ง กันนะครับ skill ที่ หนึ่ง ของมันทุกๆ หนึ่งพัน ถึง สี่ร้อย วินะครับ มันจะทำให้ผลไม้ทั้งหมดที่อยู่รอบๆตัวมัน ยี่สิบถึงสี่สิบ stud มีโอกาส ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะกลายเป็น silver นะครับ และ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ที่จะกลายเป็นทอง อีก skill หนึ่งของมันนะครับ ทุกๆ หกร้อยยี่สิบห้า วิถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วินะครับ มันจะทำการพ่นอะไรบางอย่างนะครับ คล้ายๆกับไดโนเสาร์พ่นพิษเลย มันจะสามารถพ่นให้ได้ทั้งผลไม้ สัตว์เลี้ยง และก็ไข่เลยนะครับเมื่อมันพ่นใส่ผลไม้นะครับ ผลไม้ที่โดนมันพ่นใส่กลายเป็นสถานะ toxic นะครับ และเมื่อมันพ่นใส่ไข่ มันจะทำให้ไข่อะลดเวลาฟักไข่นะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ วิเลยนะครับ และ skill สุดท้ายเมื่อมันพ่นใส่สัตว์เลี้ยงนะครับ มันจะให้ EXP แปดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย XP เลยนะครับ